มีศีลมีธรรมเสมอกัน มันก็ดึงดูดกัน เดี๋ยวก็ได้ไปเจอกันอีก แต่ถ้าคนหนึ่งดีคนหนึ่งชั่วมันจะยิ่งเดินห่างกันไปเรื่อยๆคนหนึ่งเดิน ลงเหวไปนะคนหนึ่งเดินขึ้นภูเขาไป จุดเริ่มต้นอยู่ด้วยกัน เดินแล้วก็ต่างคนต่างเดิน สังสารวัฏเนี่ยทางใครทางมัน ทางใครทางมันเนี่ยที่จะเป็นคู่บารมีอย่างแท้จริง เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะ เกิดพระนางยโสธราอะไรนะ หายากนั่นบุญบารมีท่านเต็มนะ นอกนั้นก็คือ เคลื่อนไหวไปตามยถากรรม งั้นถ้าเรารัก สามีรักภรรยาเรา จริงจังนะ พยายาม ให้มีศีลเสมอกันให้มีธรรมะเสมอกัน แล้วควรจะเป็นทางดีด้วยไม่ใช่เสมอทางเลว เสมอกันทางเลวก็จะพากันตกต่ำไปเรื่อยๆเสมอกันทางดีก็จะพัฒนาคู่กันไป สูงขึ้นสูงขึ้นไป ในวัฏฏะมันเป็นอย่างนี้นะ เหมือนถ้าคนที่เรารักตายไปอย่ามัวแต่เสียอกเสียใจ ทำบุญทำกุศลส่งนะอุทิศให้อะไรนะ ใจมันได้เชื่อมต่อผูกพันไว้